สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับอ่าคุณเจสวัสดีครับคุณเจคุณเต้ย เจราวันนะฮะ พี่เสือโทนี่ คุณทีเคคัสตอมอ่าสวัสดีครับคุณฮาคิราชันคุณซิกที่วันด้วยนะจ๊ะ สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยวจะเลิกไปแล้วนะครับตอนนี้วันนี้ stream ที่ Twitch ด้วยอันนี้ลองลอง stream สองแพลตฟอร์มเหมือนเดิมเลย ลองลดค่านู่นค่านี่เลยไม่รู้ไม่ <laughs> ไม่รู้มันจะค้างอีกไหมนะถ้าค้างอีกผมก็ จะขึ้นอีกรอบนึงถ้าขึ้นอีกรอบนึงแล้วค้างอีกผมไม่ตัดคลิปแล้ว ให้โอกาสมันเลย อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยวันนี้เรามาตามล่าฟักทองกันดีกว่า จริงๆเรามีอยู่แล้วนะฟักทองอยู่ในตัวเราเลย เอาค้างเองเลยเฮ้ยค้างเลยอ่ะ เอามาถึงค้างเลยหรืออะไร ยัง อ๋อยังครับยัง ดูก็ไปแล้วแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับนะแป๊บนึงมันผมตั้งค่า stream อยู่แป๊บเลย ขอเช็คอีกทีดีว่าค้างวะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับนะแป๊บนึงมันผมตั้งค่า stream อยู่แป๊บเลยน่าจะยังไปได้อยู่ <laughs> น่าจะยัง <coughs> ยืนหยัดด้วยลำแข้งได้อยู่อ่ะไป แบบเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานค้างถึงพี่หายเลยเออใช่ครับผมไปตัดคลิปไปนู่นไปนี่แหละ ถ้าวันนี้ค้างอีกรอบที่สองก็ ตัดคลิป นะครับไปเลยไม่ขึ้นแล้ว เล่นด่านอะไรดีนะด่าน North หรือด่านฟาร์มดีนะ North มันมันก็น่าเล่นแหละแต่คนไม่ค่อยเจอนะฮะน่าจะไปเจอในโมเตลซะมากกว่า หรือจะไป ฟาร์มดิถ้าฟาร์มก็อาจจะเจอ หมายเมื่อวานก็เก็บไปเยอะอยู่ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เธอมองเยอะซะเหลือเกินนะด่านฟาร์มเลยนะไปงั้นก็ อันนี้ก็ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าด้วยโอ้ คุณธนาธร ขอบคุณครับสำหรับ member ที่สมัครให้ผมด้วยนะครับหากใครสนใจอย่าลืมที่จะสมัคร member กันได้นะ นะครับขอบคุณมากเลย เลี้ยงค่าข้าวรายเดือนผม ควงปืนสั้นสีทองหน่อยปืนสั้นสีอะไร Desert ทองอะเหรอมันต้องซื้อนะครับมันต้องไปซื้อ เออพูดถึงนะผมไม่ได้พกปืนพกมาด้วยเลย เดี๋ยวพกปืนพกก่อนแล้วกันแต่ไม่เอา Desert ไปนะมันดังเลยฮะมันต้องเอาปืนที่มันเก็บเสียงหน่อย เข้าสิบเจ็ดก็ได้เนี่ย ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะนะแต่งให้มันแบบเก็บเสียงได้ก็พอแล้วผมว่า อืมให้มันเก็บเสียงได้ก็พอเพราะว่าผมจะเอาไปใช้แค่ยิงบอทเลย มีสีให้เปลี่ยนไหมอ่ามีไหมเอาไป เอาไปยิงบอทยิงบอทอ่าประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย เอาไปเติมสักนิดนึงอ่ะสิบเจ็ดเม็ดพอแล้ว ผ่าเข็มโอเค มันหลิกไม่ใช่หลิกเอ่อเซฟผมดูโล่งๆว่ะ อ่ะไปไปต่อเลยครับไป ขอบคุณมากเลยนะครับคนที่สมัคร member นะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับมาทันอยู่มาทันอยู่นะครับมาทันอยู่ ตาแรกตาแรกนะมือขึ้นตาแรก สวัสดีครับคุณเอ่ออันนี้อะไรเนี่ย ยู เอ็น เอ เอ้ย ยู เอ็น ยู เอ เอ็น นะฮะ นันเหรอใช่ไหมไม่ใช่นัน แนนหรือเปล่าแนนไม่ใช่แนนแนนต้องตัว N นน นอน ชื่ออะไรเนี่ยเออเอาไปข้างหลังแล้วกัน อะไรอ่ะจะ จะ
ยับ
จะลงสักเหรอ
อุ้ยเฮีย
ใช่ไหม คุณจะลงสักหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสักครู่นะ รอเกมอยู่เพิ่งเข้าไลฟ์ได้หกนาทีเองนะครับเราจะมาทำฟักทองกันตามล่าฟักทองแล้วก็ส่งฟักทองเองด้วยนะฮะผมเก็บได้แล้วสองอันแบบเวลเต็มเลย ในห้าแสนแล้วได้ห้าแสนแล้ว
ไม่มีบัตรบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาแชทไม่เด้งอีกแล้วเหรอ
บอสข้างล่างมันมี
เหมือนแชทจะไม่เด้งอีกแล้ว refresh ดิ เออผมไม่เห็นแชทคนล่าสุดปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณครับผมคุณอะไรเนี่ย คุณทีเคนะครับคุณทีเคขอบคุณมากเลยครับมันตรงไหน
ไม่มี
ผมกดจะนี่อยู่ ไม่เห็นชื่อเต็มๆแป๊บนึงนะ มันบังอยู่นะแป๊บนึง คุณทีเคอ่าใช่ครับคุณทีเคคัสตอมเลยครับเป็น member แล้วขอบคุณมากเลยนะครับทั้งสองท่านนี้ที่สมัคร member ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป จะร้อยคนแล้วนะ member อะ supporter สิบเอ่อ สิบกว่าคนแล้วนะ supporter
ไม่ใช่
supporter สักสิบเอ่อสักยี่สิบคนนี่ก็ภูมิใจแล้ว member สักร้อยคน นะตอนนี้ member ประมาณแปดสิบท่านแล้วเลยฮะ ประมาณแปดสิบคนได้แล้ว support ปีสิบ สิบเอ็ด สิบสองคนนะครับ มีเสียงยิงด้านหลังด้วยเลยเดี๋ยวผมเข้านี่ก่อน ตอนนี้ผมอยากเคลมหูฟังอยากเคลมคีย์บอร์ดมาก แต่ถ้าเคลมปุ๊บเล่นไม่ได้เลยครับเกม เออก็เลยต้องรอไปก่อน ไม่มีสำรองด้วย ยังตาแรกของมันอยู่เลยฮะยัง ยังไม่เข้าไม้เข้ามือเลย
นี่ไง
อันนี้ลดลดคุณภาพลงนะครับเพื่อนๆครับถ้าเอ่อ live stream อาจจะไม่ชัดมากนะสองที่นะ stream สองที่ อาจจะไม่ค่อยชัดอุ้ยมีลุ้นว่ะ ก็ได้อยู่ไม่เป็นไรครับก็ยังดีกว่า ดีกว่าของม่วงแล้วกัน เก็บเก็บไปก่อนเอาเงินไปด้วย ฉีดเข็มเลย แอบคิดว่าของแดงนะเมื่อกี้เหมือนอยู่นะ มีไหมตรงนี้ ยังไงดี คะเนี่ย มีตัวหรือเปล่าเนี่ย ฟักทองเอาไว้แลกครับฟักทองเอาไว้แลกเลยนะเอาไว้แลกแต่เราต้องเก็บเวลมันก่อน ให้มันเวลสูงขึ้นเรื่อยๆเลย วันนี้มาแปลกเห็นไม่ค่อยเล่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ใช่ไหมเมื่อวานเราเล่นไง แล้วก็แบบหัวทุกตัวโพโพโพหัวละเม็ดหัวละเม็ดก็คือเราก็ติดใจเลยเลย โอเคเอาเพิ่งวิ่งไป ตรงนู้นยังมีคนอยู่แล้วก็โมเตลก็ไปแล้วหาจากศพกับเอาไปเองอันไหนง่ายกว่าครับเราเอาไปเองก่อน ถ้ารอดเราก็รอดนะแต่ถ้าเกิดเราแตกหมดแล้วก็ค่อยไปหาจากศพเอานะว่าใครพกมาบ้างอะไรอย่างนี้ ทุกวันต้องมีคนพกมาแน่ๆนะครับผมทุกๆวันจะมีคนพกมา
ถ้าอยู่ห้องไหนไฟฟ้า
ต้องมีสักคนแหละเราเล่นนะนะ มันจะเป็นเออเป็นสินค้าหมุนเวียนอะไรเข้าใจใช่ไหม คือ มันจะมีเลเวลไม่เท่ากันนะฮะ บางบางตัวคุณยิงได้ก็เลเวลเยอะแล้วบางคนยิงได้ก็เลเวล เขียวอยู่เลยบางคนก็แบบเพิ่งจะสูงอะไรเงี้ยอย่างอันก็แกะสลักไปแล้วอย่างงี้ มันหมุนเวียนหมุนเวียนคนมันเอามาเรื่อยๆไง โชคดีหน่อยก็เจอ ระยะที่สามเลยเจอระยะที่สามแล้วก็ เอาออกไปก็กลายเป็นระยะที่สี่แล้วก็ได้เป็นของถือว่าเป็นราคาสูงแล้ว
เฮ้ย
ยังยังไม่ปลอดภัยนะตรงนี้เพราะยังมีเสียงด้านหลังอยู่เลย อยู่ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกัน แต่เราไปเต็มร้อยไง คงจะดันดุ่มด่ำเข้าไปไม่ได้ อาจจะต้องดักคนแถวๆนี้ก่อน เลงไปโมเตลก็น่าจะไม่มีประโยชน์เพราะว่ามองไม่เห็นอะไร แต่ไม่แน่ไม่แน่ เผื่อมันจะยังไม่เปิด ประตูนี้ โอ้ถ้ายิงบอทไปแล้วน่าจะเปิดแล้วไหม อ๋อเดี๋ยวนี้มองไม่เห็นอันนี้แล้วเหรอห้องนี้แล้วเหรอ อ๋อ อันนี้ไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนแล้วเนี่ย อ่าก็น่าจะเปิดแล้วไหม อ่ะเปิดแล้วนะครับ เล่นด้านหลังก็ได้อ่ะ เอ็ก ไอ เอ็กซ์ สวัสดีครับ เอ็ก ไอ เอ็กซ์ คุณเห็นคุณโฮเล่นโหลด กลับมาเล่นแล้วอ๋อโหลดกลับไปแล้วใช่ไหม มันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบแหละผมรู้เลย เราใส่ชุดอะไรมานะอ๋อชุดน้ำตาลใช่ไหม เราจะเห็นศัตรูทางไหนบ้างวะทางนี้ เฮ้ยเสียงวิ่ง นี่ตรงนี้น่าจะบอท ต้องฟังเสียงไหมครับต้องฟังเสียง เว้นเว้นอ่าใช่เว้นใหม่ครับคุณสนอมเลยเว้นใหม่เว้นใหม่สนมเดี๋ยวไอ้โฟกมาเลย เว้นใหม่เว้นใหม่ มนลักฟักทอง เสียงคนเดินตรงนี้ ไม่รู้คนหรือบอท เดี๋ยวเราไปส่องกัน ดีไหมดีไหม ตรงนี้เลยเนี่ย ไม่รู้คนหรือเปล่าอ่ะ
มีตัว มาแล้ว
อาจจะเป็นคนก็ได้หรืออาจจะไม่ก็ได้เหมือนกันเลย
มันมันอยู่ตรง
เดี๋ยวดูก่อนนะ
บันไดอ่ะ ใช่ปะ
เสียงหลังยิงแล้ว
เออ
หลังยิงแล้วหลังยิงหลังหลังมาแล้ว น่าจะผ่านตรงนี้มาตรงกลางเนี่ย มีแค่มีเข็มแค่อันเดียวเอง เหมือนใช้ปืนอะไรวะเซซีน่ะ
มันปาไฟใส่พี่
เดี๋ยวปะ อันนี้ฝั่งนู้นยิง
ไฟกัน
เฮ้ยมันเรียกกันช้าจังอะ ผมไม่ได้ยินเขาเรียกอะไรไม่ไม่เห็นตัวเลยอะ ด้านหลังยิง ไม่ใช่ด้านหน้า เราอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยสไนหมดเลยไหมเลย ดูด้านหลังดิวะเสียงหลังไอ้เสียงตรงนี้ไม่มีแล้วอะ เฟดหมด
อุ้ย
ตรงนี้ยังไม่เจอ โอเคอ๋อเสียงท่านหน้านู้นเหรอ บอทยิงมาเหรอ ไปดูครับไปเช็คครับ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณคุณสิทธินนท์ ตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มี บ้านนี้ไม่มีผมว่ามันไกลกว่านั้นว่ะ ไม่น่าใช่บ้านเขียวน่าจะไกลกว่านั้นวิลล่าเหรอ ทุกที่ดูเงียบไปหมดเลย เฮ้ยเสียงที่ไหนวะเมื่อกี้ในบ้านเหรอ อ่าเรียนเน็ตกูแล้ว มานานหรือยังอันนี้เกมแรกครับเกมแรก อ๋อมาอยู่ในบ้านหลังนี้แน่นอนเลยเนี่ย ท่านไงกำลังซื้อของอยู่ แน่นอนแน่นอน มองเห็นไหมมุมนี้มองเห็นไหม ซื้อป่ะได้ซื้อป่ะ มองไม่เห็นว่ะ ช่างมันแล้วมามุมนี้ก็ได้มองเห็นเลย อยู่ชั้นหนึ่ง มันจะโผล่มาไหม ตัวเดียวเลยเหมือนจะตัวเดียวสไนด้วยมั้งเหมือนจะสไน stable มีอ่าเดี๋ยวเราไป stable โอ้โหเซตมึง <laughs> โอ้โหเซตมึงนี่ปวดหัวเลย แต่อย่างน้อยๆนะครับเราก็ได้ทำการกำจัดศัตรูได้แล้ว นะเราก็ค่อย เอาของไปฝากก็ได้ มีอะไรมาเล่น จะบอกว่าผู้เล่นใหม่ก็ไม่น่าใช่มั้งไอ้คนนี้ ไม่น่าใช่หรอก เอ้า ค้างแล้วเหรอมันดำได้ไงวะ ผมดูแป๊บผมเช็คแป๊บหนึ่ง อะไรอ่ะค้างอีกอ่ะค้างจริงปะเนี่ย มาแล้วโอเคมาแล้วใช่ไหม แล้วมันแล้วมันดำได้ไงเมื่อกี้ disconnected หรือเปล่าเน็ตหรือเปล่าอันนี้น่าจะเน็ตหรือเปล่า อาจจะเน็ตผมก็ได้มั้ง เลยครับผมว่าผมลด ทุกอย่างลงหมดแล้วนะ คุณภาพก็ลดลงมาเยอะเลยเลยแล้วก็ stream แค่ Full เอช ดี ด้วย หายแล้วโอเค ห้าเหรอ เอาดีป่ะหรือว่าศูนย์ห้าไปแล้วเอานี่เข้านี่ดีกว่า คุ้มกว่าคุ้มกว่าเลยคุ้มกว่า อ่ะอย่างนี้ก็แล้วกัน เงียบจังวะ เฮ้ยเงียบเลยอะ อะไรวะ เพราะผมต้องเปลี่ยนด่านเลยแหละด่านนี้ดูทรงว่ามันจะ เงียบเกินไป แม่งเล่นช้าอย่างกับ thermal เลยใช่ไหม แล้วก็บอทออกไหนปะเนี่ย อันนี้กำจัดกลุ่มเตรียมวุฒิเดี๋ยวผมออกนี่เลยแล้วกัน มันเล่นช้ากันมากเลยอ่ะ ผมไม่อยากเล่นละมันช้าเกินเลย ไม่รู้ว่าใครจะเจอใครก่อนนะเดี๋ยวประเด็นนะ ไปรีดีกว่าแล้วทุกคน ไม่อยู่แล้ว มันเงียบไปอ่ะมันมันมันไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ ยิงบอลหนึ่งตัวหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วออกได้แล้ว อ่ะไป จบจบ ออกเลยนะฮะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เสียเงินไปแสนหนึ่งฟรีๆเลยใช่ไหม จะออกมาล้านอยู่ ปรับภาพโลครับปรับภาพโลเลยฮะ อ๋อเออว่ะทวิตเวลามันเวลามันดับทวิตมันจะเสียงหายผมงงว่ะอันนี้เป็นเพราะอะไรไม่รู้นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อ รีเกมเข้าใหม่ให้แป๊บนึงเลย เงียบเกินใช่ใช่เดี๋ยวรีเกมให้ทวิตก่อนทวิตบอกเสียงหายเนี่ย เดี๋ยวออกเข้าใหม่กันแป๊บนึง สักครู่สักครู่ รีเกมก่อน ปรับภาพโลเลยครับปรับภาพโลเลย เราเข้าเกมใหม่แป๊บนึงนะเผื่อว่าว่ามันจะช่วยทางทวิตเขาได้ยินเสียงบ้าง ทวิตอ่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเวลามันไลฟ์มันดับเนี่ยมันจะ เสียงหายไปเลยถึงแม้ว่าภาพจะกลับมานะแต่เสียงไม่กลับมาเลย แต่แล้วผมรีแป๊บนึง รีเกมรีเกมกดเข้าใหม่ได้เลย อ่ะไป ช่วงนี้ทวิต drop หรือเปล่า ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ว่ะ ผมว่าจะเปลี่ยนแนวการเล่นจากลุยๆมาเป็นเน้นรอดแบบนี้น่าจะดีกว่าไหมฮะเผื่อจะดีกว่า แน่นอนดีกว่าเยอะๆเลยเลย สายลุยๆต้องอาศัยมีเงินหน่อยผมว่าถ้าเงินเงินไม่เยอะ อย่าไปหาเล่นเลยครับมันมัน มันเสี่ยง นะแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า ทวิตได้ยินเสียงยังทวิต อีเวนต์เป็นไงบ้างอีเวนต์ อ่ะผมมีฟักทองสุกสองอันแล้วด้วยฮะ อ่ะได้ฟักทองเขียวมาอีกอันหนึ่งฟักทองดิบ ขายเลย หกแสนเก้า อันนี้ เก็บไปก่อนด้วยกัน นะเก็บไปก่อนด้วย ไหนว่าฟักทองอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่